สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2564 นะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ วันนี้เช้ามาก็เลย เดินรอบบ้านนะครับ ว่ามี พืชผักผลไม้อะไรที่เราสามารถทำ กินได้นะครับ ก็มาเนี่ยครับ มาเจอ หน่อไม้ครับ ไผ่หวานนะครับ นี่ต้นเดียวนะครับ ออก ดกมากเลยนะครับ บางส่วนผมก็เก็บไปแล้วนะครับรอบต้นเนี่ย นี่ครับอยู่ในกระป๋องนะครับ เราจะมาเก็บที่เหลือครับ ดูกันว่าวันนี้จะเก็บได้กี่หน่อนะครับ วิธีเก็บก็ ใช้มือดึงเลยนะครับ เพราะว่า มัน ตอไผ่หวานนี่จะแข็งนะครับ สับไปก็จะไปโดนหน่อเขาเพื่อจะให้เขาจะงอกต่ออีกนะครับ นี่ครับดึงเลยครับ หน่อที่พอใช้ได้นะครับ หน่อเล็กเราก็ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้มันดอกแน่นมากเลยครับ ต้องเอาออกทีละหน่อ จับให้โคนๆนะครับ ก็จะได้ หน่อครับ จับให้ถึงโคน แล้วค่อยดึง แรงนะครับ 1 2นี่ครับ อันนี้หน่อนี้ได้ครับ งอกโตไวมากนะครับ 3 วันนี้มาดูก็น่าจะได้อีกชุดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ หมดเลยยังครับ ต้นดีนี้ปกติ เขาจะไว้ ต้น ไม่หนาขนาดนี้นะครับ เอาไว้สักสามต้น 4 ต้นก็พอนะครับ แต่นี่ บางทีเรา ปล่อยไว้แล้วก็ลืมมา ตัดกิ่งออกนะครับ มันก็ทำให้แน่น หน่อที่งอกออกมาบางหน่อก็อยู่ด้านในก็ ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ เอานี่อีกหน่อนึง โอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่า วันนี้กอเดียวนี้ ได้กี่หน่อกันครับ ในกระป๋องนี่มี ที่มือผม 1 2 3 4 5 6 7 8ครับ 8 9นะครับ 10 11 2 3 4 5ได้16หน่อครับคุณผู้ชมครับ ต้นเดียว นี่ได้16หน่อวันนี้ก็ ถือว่ากินได้ 2-3 บ้านเลยทีเดียวนะครับ ท่านที่มีพื้นที่นะครับก็สามารถปลูก ไว้ได้นะครับไผ่หวานเนี่ยปลูกสัก ต้น2ต้นนะครับผมปลูกไว้ประมาณ3ต้น อยู่แถบนู้นอีกต้นนึงนี่ก็เป็นไผ่ อีกแบบหนึ่ง นะครับก็หน่อจะใหญ่แต่ว่าที่ผ่านมามันแล้งเขาก็เลยหน่อเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่านี่ต้องเดี๋ยวต้องตัดทิ้งแล้วนะครับ ปลูกไม่ยากครับก็ อาจจะ ขุดหน่อขุด แบ่งกิ่งแบ่งหน่อมานะครับ หน่อที่แข็งๆที่เขามันต้นใหญ่ต้นแก่แล้วก็ตัดแล้วก็ สับ แยกออกมาก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ เพจ ชลหาธรรมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ